วันนี้ก็ เชิญชวนท่านทั้งหลายได้สดับรับฟัง ข้อคิดข้อธรรมเพื่อน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติในการดำรงชีวิตประกอบกิจการงาน ในกระแสโลกปัจจุบันนี้ เราท่านทั้งหลายก็จะเห็นข่าวเห็นข่าวตาม สื่อออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในด้านของ พระหรือของ ผู้คนที่เกี่ยวข้องกับหลักธรรมคำสอนที่อาจบิดเบือนไป ในฐานะท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธ สิ่งที่จะต้อง มีให้มากนั่นก็คือ สติกับสัมปชัญญะ ธรรมสองประการนี้ท่านบอกว่าเป็นพหุปการธรรม ก็คือเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก ฉะนั้นเราจะได้ยินข่าวอะไรก็ตาม ที่ลง สื่อออนไลน์ต่างๆทั้งโทรศัพท์ทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งอะไรที่ประโคมข่าวกัน นำเสนอข่าวกัน ขอให้เราทั้งหลายให้ได้ตั้งสติไว้ สติคือความระลึกได้ ระลึกก่อนคิดก่อนพูดก่อนทำ สัมปชัญญะความรู้สึกตัว ในขณะ คิด ขณะพูดขณะทำ ธรรมสองประการนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่าเป็น ธรรมที่มีอุปการะมากแก่ผู้คนทุกคน ไม่ระบุไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะเป็นพุทธศาสนิกชน หรือคริสตศาสนาหรือศาสนาต่างๆขอให้เป็นคนเถอะ สามารถนำเอาธรรม สองประการนี้เอาไปใช้ในการดำรงชีวิตได้ คนที่ดำรงชีวิตด้วยสติสัมปชัญญะ จึงถือว่าเป็นคนโดยสมบูรณ์ เพราะคุณธรรมทุกประการจะเกิดขึ้นมีแก่คนทั้งหลายใดนั้นต้องมีสติสัมปชัญญะเป็นบาทฐาน เป็นคุณธรรมเบื้องต้น โดยเฉพาะเราท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่ มีภาระหน้าที่ในการทำงาน โดยเฉพาะข้าราชการทุกหน่วยงาน ต้องอาศัยสติสัมปชัญญะเป็นอย่างยิ่งในการดำรงดำเนินงานประกอบกิจการงานนั้น จึงจะสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีโดยไม่มีอุปสรรค หรือข้ามพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยความเรียบร้อยราบรื่นดีงามทุกประการ ฉะนั้นอาตมาภาพจึงอยากฝากธรรมสองข้อนี้ไว้ประจำใจแก่ท่านทั้งหลายว่าให้เรามีสติสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหา นะฉะนั้นก็ขอฝากข้อธรรม สองข้อนี้ไว้ในจิตในใจของท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนโอกาสนี้ขอเจริญพร